รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินหน้าแก้ปัญหาราคามังคุดใต้ ปล่อยคาราวานกว่า สี่สิบ ตันกระจายออกนอกแหล่งผลิต พร้อมชูนโยบาย ไทยทำ ไทยใช้ ไทยช่วยไทยค่ะ กระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะนำโดยนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ โดยถือเป็นภารกิจแรกนะคะ หลังเข้ามารับตำแหน่ง พร้อมขับเคลื่อนมาตรการบริหารจัดการผลไม้ภาคใต้ โดยเฉพาะมังคุดที่คาดว่าปีนี้จะมีปริมาณกว่า หนึ่งแสน ตัน ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ทางกรมการค้าภายในนะคะ ได้นำผู้ประกอบการห้างค้าปลีกค้าส่งต่างๆ เข้ามาช่วยรับซื้อกว่า สองพันสองร้อย ตัน เพื่อกระจายไปทั่วประเทศค่ะ ผ่านกลไกความร่วมมือด้านนโยบายไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทยนะคะ พร้อมปล่อยคาราวานมังคุดกว่า สี่สิบ ตัน ซึ่งมีแผนและมาตรการรองรับผลผลิตแล้วกว่า หกหมื่นสี่พัน ตันค่ะ ขณะที่ในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้นะคะ นายจตุพรพร้อมกับนายฉันทวิทย์ ตันทสิทธิ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ดูแลงานด้านต่างประเทศ จะเดินทางไปประชุมติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนที่จังหวัดเชียงรายค่ะ